สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือสองจากร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้เลยค่ะ มารีวิวค่ะคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ รถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน กิโลค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถรุ่นนี้อยู่นะคะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าผานหลังค่ะ เก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ ยางหน้ายางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ รถคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ สี่สิบเจ็ด แรงม้าค่ะ จดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ หลังคาไม่มีรอยรั่วรอยแตกนะคะ ระบบไฟค่ะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ยางหน้ายางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ผานหลังนะคะ เป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตลาค่ะ ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถรุ่นนี้อยู่นะคะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ราคานะคะ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถมาทดลองขับได้ที่ร้าน พี ซี Tractor ค่ะ ทางร้านค่ะยินดีให้บริการค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ มาดู พี ที โอ นะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ระบบไฟค่ะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ค่ะเดี๋ยวพรเพ็ญจะพาทดสอบการใช้งานคร่าวๆนะคะ เดินหน้าถอยหลังค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มีดัดหน้าผานหลังใหม่ค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ราคานะคะ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ค่ะ ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ร้านเราขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกสนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองนะคะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะก่อนจะจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้พรเพ็ญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ